วันนี้น้องผ้าไหมมาวิ่งออกกำลังกายที่ริมแม่น้ำโขงกับคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ไหนลูก วิ่งมาหรือยัง มาวิ่งมาตามพ่อมา วิ่งมาเลยนะลูกนะ เราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะลูกนะ ออกกำลังกายทุกวันสุขภาพแข็งแรง พ่อตีโค้งแล้วลูก ผ้าไหม นี่ไงลูก บริกบริเวณบริบรรยากาศบริเวณรอบแม่น้ำโขงนะครับพระอาทิตย์ ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที นะครับ อากาศดีมากคุณพ่อกับคุณแม่ น้องผ้าไหมก็พากันมาออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ผ้าไหมพ่อวิ่งแล้วลูกเห็นไหม วิ่งแข่งพ่อเหรอคะลูก ตัวเล็กๆวิ่งละเอียดเลยครับ เห็นไหมครับ น้องผ้าไหมวิ่งอย่าง วิ่งมาเรื่อยๆนะคะลูกนะ ผ้าไหมวิ่งมาลูกมา มาแล้วย้อนกลับมาทางนี้ลูก มาย้อนมาทางนี้ ย้อนกลับมาลูกมาย้อนกลับมา มา เร็วๆขึ้นเวทีไหมลูกขึ้นเวทีไหม ขึ้นเวทีไหมคะ นี่ไงลูกเห็นไหมลูก ผ้าไหมไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไป มาดูนี่ลูกมา หนูจะไปไหนอะลูก หนูจะออกกำลังกายไปทางไหนคะ นี่ไงลูก มาขึ้นมา ค่อยๆเดินขึ้นมานะลูกนะ มาลูกมาค่อยๆมา ค่อยๆลงนะลูกค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ก้าวค่อยๆก้าวลง โอเค วิ่งมาเรื่อยๆลูกวิ่งมาเรื่อยๆออกกำลังกายต้องวิ่งเยอะๆเออเก่งมากลูกเก่งมาก วิ่งมาได้เกือบเกือบรอบแล้วนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงจะมีผู้คนเป็นจำนวนมากมาออกกำลังกายนะครับ น้องผ้าไหมก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ชอบออกกำลังกายนะครับเดิน เหมือนตุ๊กตาเดินได้เลยนะครับผ้าไหมลูก มาลูกย้อนกลับมามา ถึงแล้วลูกสุดทางแล้วเออย้อนกลับมานะ ย้อนกลับมา โอเค ย้อนกลับมานะลูกเห็นไหม ได้หลายรอบแล้วนะลูกนะ